สวัสดีค่ะ พบกับรายชื่อใหม่ๆ ทางช่องสารดีโดยพี่ทิพย์ค่ะ วันนี้พบกับ สี่สิบ รายชื่อไทยๆ สำหรับผู้หญิงมีความหมายเกี่ยวกับตะวันจันทรามาแนะนำค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ เชิญรับชมค่ะ ต้องจันทร์ รุ้งจันทรา ตะวันพราว เชิญตะวัน ตะวันฉาย อาทิตยา ระวิวัน รำไพรดา อรุณวัน อรุณโรจน์ มนรวี ปานระวี ระวีการ โสมสกาว อรุณฉาย ดุจตะวัน พราวจันทร์ แม้นมาศ จันทรามณี ระพีพันธ์ รำไพพันธ์ พลอยรำไพ พานุมาตร อังสุมาลี แขวิไล นิสามณี มาศสุรี รัศมีแข อรุณรัศมี รัศมีจันทร์ รัตติยาภรณ์ สศิราธร เพ็ญพรรณราย โสมพัสรา มาศฤดี อาคิราภรณ์ ระพีพัฒสร สสินารา เพ็ญพชิรา ระวิภาดา ค่ะ ครบแล้วนะคะ พบกับรายชื่อใหม่ๆทางช่องสารดีโดยพี่ทิพย์ และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ